คุณแต๊งค์ พงศกรเนี่ยนะคะ ก็ได้ขอใช้ความสามารถของตัวเองในการเปิดไพ่รุน เพื่ออ่านหน้าไพ่คนบนเรือว่าใครกันแน่นะคะ ที่ปกปิดการเสียชีวิตของสาวแตงโมนิดา ที่ผ่านมานะคะ คุณแต๊งค์ พงศกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็แสดงความคิดเห็นทวงความยุติธรรมให้กับสาวแตงโมซึ่งเป็นอดีตคนรักกันนะคะ จนทำให้หนุ่มแต๊งค์เนี่ยถูกมือมีดที่ส่งข้อความต่างๆข่มขู่ถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้คุณแต๊งค์เนี่ยก็ขอใช้ความสามารถของอาชีพตัวเองเนี่ยจากการที่ตัวเองได้เคยศึกษาไพ่รุนนะคะ เอามาเปิดหน้าไพ่ทำนายกันสดๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม ซึ่งเป็นรายการของพี่หนูแหม่มนั่นเองนะคะ ทางช่อง Workpoint คือตอนนี้พี่หนูแหม่มก็ได้ถามว่าอันนี้เป็นศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่าแต๊งค์ผันมาดูดวงใช่ไหม คุณแต๊งค์ก็ได้ตอบว่าอันนี้มันเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าไพ่รุนนะครับ คือจริงๆเนี่ยไพ่รุนเนี่ยมันไม่ได้เป็นไพ่ตั้งแต่ทีแรกนะ รุนเนี่ยเป็นชื่อของตัวอักษร เป็นอักษรที่พูดให้ง่ายๆ ก็คือว่าชาวไวกิ้งประเทศแถวแถวสแกนดิเนเวียน สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กอะไรเงี้ย คือเขาเนี่ยจะใช้อักษรนี้กันจริงๆ ในสมัยก่อน ก็คือในการสะกดในการเขียนพวกนี้มันก็จะมีตำนานอยู่ว่าตอนออกรบเนี่ยเรนาดูในหนัง คือเขาเป็นเผ่าเป็นหมู่บ้าน แล้วก็แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบคนทรง มีคนที่ศักดิ์สิทธิ์ มียันวิเศษเนี่ยประจำหมู่บ้าน คือมีหมอผี ก็คือพูดง่ายๆ คือคนพวกนี้เขาอ่ะจะมีพลังวิเศษที่ใช้กับสื่อสารพระเจ้า คืออันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วพี่หนูแหม่มก็ถามว่าอ้าวแล้วมาเป็นหมอดูได้ยังไง เมื่อก่อนเนี่ยเรารู้จักกันในฐานะนักแสดงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแตงก็ได้บอกว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นตอนที่ล็อกดาวน์ คือตอนนั้นเนี่ยจะทำมาหากินอะไรเนี่ยมันก็ลำบาก ประกอบกับว่าทำอาชีพยากมากขึ้น ก็เลยคิดว่าเราจะสามารถทำอะไรที่มันจะเลี้ยงดูตัวเองได้บ้างในตอนที่เราอยู่บ้านคุณแตงเขาเลยบอกว่า เราก็คิดว่าลองวิดีโอคอลไง แล้วเราจะทำอะไรดีล่ะในวิดีโอคอลงั้นก็ไปดูดวงดีกว่า เพราะว่าเราก็มีวิชาพวกนี้อยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยพี่หนูแหม่มก็ได้ถามว่าอ่ะแล้วทำไมถึงเลือกดูไพ่รุน ปกติเราก็จะเห็นกันแต่ไพ่ยิปซี ซึ่งไพ่รุนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่มากหรือเปล่าคุณแตงก็ได้บอกว่าเริ่มจากที่อาจารย์ของผมก่อนเนี่ยพี่หนูแหม่มเนี่ยก็รู้จัก คืออาจารย์ของผมเนี่ยห้ามพูดชื่อนะ เพราะว่าแกบอกว่าอย่าไปพูดชื่อแกออกสื่อ คือคนตามแกเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจารย์เขาว่ายุ่งในช่วงนี้ ก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนเยอะมากในช่วงนี้ ทีเนี้ยคุณแม่ของผมเนี่ยก็รู้จักอาจารย์กายแล้วก็ไปเรียนกันในเรื่องศาสตร์ของการดูดวง คือไปเรียนรุนกัน แล้วก็คุณแม่ของเขาเนี่ยบอกว่ามันดีมากเลยนะ ก็แนะนำให้ไปเรียนด้วย ทีนี้เวลาคุณแม่จะแนะนำอะไร คือมันแปลว่ามันเป็นคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณแม่สั่ง คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ดูดวงเลย คือไม่เปิดอ่าน คือมันไม่ใช่แนวเราเลย คือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่พอคุณแม่สั่งก็เลยต้องไป ทีนี้พอไปเรียนก็คือมันโอเคเลยนะ คือก็ใช้เวลาเรียนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆ เรียน 4 ครั้งก็จะสอบกันทีนึง คือเวลาสอบเนี่ยมันก็จะมีลูกศิษย์รุ่นพี่เนี่ยมาช่วยดูด้วย แล้วทีเนี้ยคุณแหม่มก็ถามว่าแล้วช่วงที่เปิดไพ่ดูเรื่องราวของคนบนเรือหน่อยได้ไหม คุณแต๊งค์ก็บอกว่าใบแรกนะครับ อักษรตัวนี้มันเกี่ยวกับความตาย คือใบที่1เนี่ยคืออดีต 2 ปัจจุบันอนาคต ไพ่บนเรือเนี่ยเกี่ยวข้องกับความตาย ใบที่2มีอำนาจบารมี มีผู้ใหญ่ค้ำจุน ให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนอยู่ ส่วนบทสรุปของเรื่องของพวกเขาเหล่านี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะยืดยาวออกไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยไพ่แบบนี้อักษรเกิลเนี่ยหมายถึงฤดูกาลทุกสิ่งจะกลับวนกลับมาอีกเรื่อยๆ แล้วมันก็จะวนออกไปวนออกไป แล้วมันก็จะวนกลับมาอีก แล้วก็พี่แหม่มก็ถามว่าถ้าจะอ่านหน้าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยจะอ่านว่าอะไร คุณแต๊งค์ พงศกรก็บอกว่าผมว่าไพ่แบบนี้มันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะ คือเขาเนี่ยจะได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่ทำไปได้รับผลดีก็ดี ถ้าร้ายก็ต้องได้รับผลร้าย และผลกรรมที่เขาจะได้รับเนี่ยมันก็จะยืดยาวมากแบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็คำถามจากทางบ้านนะคะ ถามว่าไพ่ถามไพ่ว่าคนบนเรือเนี่ยใครที่เป็นคนที่ปกปิดหรือโกหก ซึ่งคุณแต๊งค์ก็ตอบว่าผมเปิดไพ่ตามลำดับนะคะไพ่แทนคนกอผู้จัดการของคนจำนวนมาก แสดงว่าเขาเนี่ยถูกคนจำนวนมากเนี่ยผลักดัน คือมีคนกดดันให้เขาทำตาม เหมือนกับแบบว่าปกปิดให้คนบนเรือ ผมเชื่อว่าทุกคนบนเรือเนี่ยตอนนี้คือปกปิดทั้งหมด แต่คนที่กำลังจะเปิดเผยความจริงได้ก็คือคนสุดท้ายคนนี้แหละ ถ้าอ่านตามไพ่เนี่ยเขาเนี่ยถูกคนจำนวนมากเนี่ยกดดัน แล้วก็ทำตามคนพวกนี้ ส่วนไพ่แทนปอเนี่ยคือคนที่วิ่งเต้นทำทุกอย่าง อันนี้คือมันเป็นความถนัดของเขาเลย ส่วนเรื่องความถนัดความสามารถในการวิ่งเต้น อันนี้มันเป็นแค่ดวงนะครับ อันที่แทนรอเนี่ยเป็นรูปของยานพาหนะ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อน แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะเขาถามว่าส่วนเรื่องแม่เนี่ยแม่จะสู้หรือจะถอยกับคดีนี้คือคุณแต๊งก็บอกว่าคุณแม่ไม่สู้ คือไพ่เนี่ยมันเป็นรูปก้อนน้ำแข็ง ซึ่งมันมีความหมายเหมือนกับไปว่ามันโดนแช่แข็งอยู่ คือเราโอกาสให้คุณแม่เนี่ยลุกกลับมาสู้ และเราก็ต้องช่วยกันเนี่ยละลายน้ำแข็งของคุณแม่ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังบอกอะไรได้ไม่ชัดเจน แต่ถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะต้องจบ ต้องช่วยเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณแม่ คนที่คอยเป็นที่ปรึกษา และคอยให้กำลังใจคุณแม่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณแม่เสมอไปซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่พูดเอาไว้ในรายการของโต๊ะหนูแหม่มนะคะ ส่วนใครที่ชอบฟังคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ